ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันนะครับ เราค่อยมาแกะถุงออก ครับ
ไร่เติมสุข
สวัสดีครับ วันนี้ไร่เติมสุขจะพามาขยายพันธุ์ น้อยหน่านะครับ ฝ้ายเขียวเกษตรสองนะครับ โดยวิธีการเสียบยอดนะครับ ซึ่งเราจะนำ ว่านี่นะครับ ยอดพันธุ์ที่เราตัดออก ครับ ตัดแต่งหรือจะตัดทิ้งนะครับ แล้วเราเก็บเก็บยอดไว้เพื่อจะขยายพันธุ์นะครับ ใส่ต้นตอพันธุ์พื้นเมืองครับ คืออันนี้ต้นตอที่เรา พอชำไว้ใส่ถุงไว้ก็อายุประมาณหนึ่งปีแล้วครับ สูงก็ ประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ต้นของเขา เดี๋ยวเราจะนำยอดพันธุ์เนี่ยครับไปเสียบใส่ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยครับ ครับขั้นตอนแรกเราก็จะมาดู ยอดพันธุ์กันก่อนนะครับ ก็เลือก ยอดพันธุ์ที่ สมบูรณ์นะครับ ใบเขียวอย่างนี้เราก็ตัด อ่าเนี่ยครับ เราจะเสียบยอดแบบ ยอดสั้นนะครับ เราก็จะใช้แค่ แค่ประมาณสาม สามตาหรือสามใบพอนะครับ พอได้ ยอดพันธุ์มาแล้วเราก็ทำการตัด ตัดใบออกประมาณ สามส่วนนะครับ เอาไว้หนึ่งส่วน แบบนี้ครับ หรือว่าเราจะเอาไว้แค่สองใบก็ได้ครับ ตัดตรงนี้ออก อย่างนี้ เอาไว้แค่สองใบด้านบนนี่ หรือถ้ากลัวเขาคายน้ำเยอะเราจะเอาไว้ใบเดียวก็ได้ครับแต่นี้เราจะลองไว้สองใบดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาหา ต้นตอของเรานะครับ ที่เราจะทำการเสียบยอดลงไป ก็มาดูว่าอ่าต้นยอดพันธุ์กับต้นตอเนี่ย ต้นไหนที่ขนาดก็ใกล้เคียงกันนะครับ อย่างนี้ก็ ดูขนาดให้เขาใกล้เคียงกันแบบนี้ครับ ลองดูนะครับ ก็ เราก็จะสามารถ ทำการเสียบยอดเขาให้เขา เนื้อเยื่อเขาประสานกันได้ได้ดีกว่า ขนาดที่เขาไม่เท่ากันครับ อันนี้เราก็จะตัดเลยครับ เมื่อเราตัด ต้นตอกับยอดพันธุ์ได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ เราก็จะทำการ ผ่าครับ ทำการ ใช้คัตเตอร์หรือมีดคมๆนะครับ ผ่าที่ ต้นตอ ผ่าตรงกลางได้เลยครับ สักประมาณ สองเซนติเมตรนะครับ ครับ ให้เขาอ้าเป็นปากฉลามนะครับ แล้วเราก็จะใช้ แล้วเราก็มาเหลายอดพันธุ์ของเรานะครับ ให้เป็น ลิ่ม แบบนี้ครับ เพื่อที่จะเสียบเข้าไปตรง ต้นต่อได้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ลักษณะ การเสียบก็คือเสียบให้แผลเขา สนิทกันพอดีแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ ผ้าเทปสำหรับ ทาบกิ่งหรือว่า เสียบยอดนะครับ พันบริเวณที่เรา ทาบกิ่งไว้เลยครับ บีบให้แน่นนะครับ แล้วก็พัน พันขึ้นไปให้ถึง ตรงด้านบนแบบนี้เพื่อไม่ให้น้ำเข้านะครับ ดึงให้แน่นนะครับ พันได้ให้ได้ลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใช้เชือกฟางนะครับ มัดนะครับ บริเวณแผลที่เรา เสียบยอดหรือต่อกันนะครับรอยต่อระหว่าง ต้นพันธุ์กับต้นต่อนะครับ พันแล้วดึงให้แน่นนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ พันแล้วดึงให้แน่นเลย มันจะทำให้ต้นตอกับต้นพันธุ์เนี่ยเนื้อเยื่อเขาประสานกันได้ดีแล้วเขาก็จะรอดนะครับ ถ้าเราดึงไม่แน่นครับ เนื้อเยื่อเขาไม่ประสานกัน ต้น พันธุ์ยอดพันธุ์เขาก็จะตายนะครับ แต่ต้นตอก็ไม่ตายครับแต่ต้นตอเขาก็แตก ยอดออกมาใหม่ตามด้านล่างนี่ครับ แต่ต้นพันธุ์เขาจะตาย เราก็จะเสียเวลานะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดครับแต่งให้ เรียบร้อยนิดนึงนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ นะครับ แล้วเราก็จะเอาไปใส่ ถุง นะครับ ถุงขนาดใหญ่ เดี๋ยวขั้นตอนนั้นเดี๋ยวเราทำต่อไปอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เมื่อเรา ทำการเสียบยอดนะครับ ต้นพันธุ์ได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ เราก็เอาเข้ามาเรียงไว้ในถุงนะครับ เป็นถุงพลาสติกนะครับ ที่มีขนาดใหญ่นิดนึงนะครับเราให้สูงนิดนึง แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ คลุมเขาขึ้นไปเลยครับ แบบนี้ ให้เขาอยู่ในถุงนะครับ ก็มัด ปากถุงด้านบนครับ ปิดไปเลย ใช้เชือกนะครับมัด ครับ ใช้เชือกนะครับ มัดด้านบน มัดให้แน่นเลยครับ เพื่อรักษาความชื้นนะครับ ไม่ให้ภายนอกกับภายในเนี่ย เขา เข้าถึงกันได้นะครับ แบบนี้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันนะครับ เราค่อยมาแกะถุงออก นี่ก็ผ่านไปประมาณ สี่ สัปดาห์แล้วนะครับ เห็นว่าต้นน้อยหน่าที่เราเสียบยอดไว้เริ่มแตกตาเป็นยอดออกมานะ เดี๋ยวเราจะนำเขาออกมาตั้งอนุบาลไว้ในที่ร่มนะครับ แล้วก็คอยลุ้นกันครับว่าเขาจะเจริญเติบโตเป็นต้นขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ หรือว่ายอดเขาจะตายนะครับเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการขยายพันธุ์น้อยหน่าด้วยวิธีการเสียบยอดนะครับ ตั้งแต่เริ่มเสียบจนถึงสองสัปดาห์นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมนะครับว่า หลังจากนี้เขาจะมีการเจริญเติบโตเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ